สวัสดีค่ะทุกคนมาทำอาหารเช้าทานกันนะคะ วันนี้เป็นออมเล็ตนะ ใส่ผักบุ้ง แล้วก็ มะเขือเทศ โรยโดยผง อะโวคาโดนะ อาหารเช้าเนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะส่วนมากจะทำทานแบบนี้ทุกวันแล้วก็จะทานคู่กับอะโวคาโดนะ ไข่เนี่ยจะมีโปรตีนสูงช่วยสร้างกล้ามเนื้อมะเขือเทศก็มีวิตามินและเกลือแร่เนาะแล้วก็อะโวคาโดเป็นไขมันดี ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้เนาะ เนี่ย มาทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะทุกคน ทำให้มีพลังแล้วก็อิ่มนานนะตอนเช้าๆนะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ต่อสุขภาพร่างกายหรือว่าต่อประโยชน์ของทุกคนที่ได้รับชมนะก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องนิชาด้วยนะคะหวัดดีค่ะพระเจ้าอวยพร